อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เสนอเรื่อง รีบทำความดี อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย ท่านผู้ชมทั้งหลาย ชีวิตคนเรา มีสิ่งที่จะต้องทำอยู่สองอย่าง และก็จำเป็นต้องทำด้วย นั่นก็คือหนึ่ง ความดี สองกับความชั่ว แล้วทำไมว่าความชั่วมันจำเป็นต้องทำ เพราะไม่รู้นั่นเอง เพราะความประมาท เพราะความหลงลืม เพราะความโง่เขลาเบาปัญญา จึงหลงไปทำความชั่วหรือทำความไม่ดี แต่หลายครั้งที่เราเข้าใจเห็นใจ และก็ตั้งใจ เราก็ทำความดีกันสม่ำเสมอ จนเราท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จมีความสุขได้ทุกวันนี้ ก็เราเคยผ่านสิ่งที่ไม่ดีบ้าง แต่ในที่สุดเราก็มีความมั่นใจตั้งใจที่จะทำความดีให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ครอบครัวเราสังคมเรา อะไรบ้างที่ต้องรีบทำท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่ง รีบทำกายนี้ให้ดี กายเราท่านทั้งหลายเนี่ยมีสัดส่วนเท่ากันโดยธรรมชาติ คือมีขนาดยาววาหนาคืบกว้างศอก ยาววาก็คือความสูงของคนเราเท่ากับวาของแต่ละบุคคล หนาก็คือความหนาของร่างกาย นะเวลาโทษทีเวลาเรานอนลงลอง เอามือนิ้วเนี่ยคืบดูนะฮะประมาณคืบหนึ่ง กว้างศอก กว้างสุดก็คือไหล่ของแต่ละบุคคลนั่นนะครับ นั่นคือสัดส่วนโดยธรรมชาติ ส่วนสูงต่ำดำขาวอ้วนผอมผมหยิกเหยียดตรง หน้าใบตัดหน้ากลมอันนั้นก็อีกแต่ละบุคคลก็แล้วไป เพราะฉะนั้นกายดีนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย การที่เรามีร่างกายสมบูรณ์เนี่ยถือว่าเป็นบุญกุศลครับ เขาเรียกมีอาการครบสามสิบสองประการพูดได้ทำได้คิดได้ ปรับปรุงได้พัฒนาได้ กายเรานี่สำคัญ ทำกายให้ดีก็คือหนึ่งกายต้องสะอาด ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าโทษทีเล็บมือเล็บเท้า เนี่ย คนที่เขาไปมาหาสู่เรา เขาจะมองดู เออคนนี้สะอาดไหม เรียบร้อยไหม ถ้าเนื้อตัวเขาสะอาดสะอ้านเรียบร้อยเนี่ย ความมั่นใจความภูมิใจ หรือความปิติใจความปลอดภัยมันก็เกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย นั่นคือกายสะอาด ต่อมาก็ต้องมีกายที่สงบ เวลาที่สงบ ก็ต้องสำเนียกระวัง สำรวมยืนเดินนั่ง อยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรืออยู่ต่อคนหมู่มาก หรือสองคนสามคนก็ตาม ความสงบก็ยังเป็นเสน่ห์ของชีวิตท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาก็มีความสง่า กายนี้ต้องสง่ายืนเดินให้สง่างามเรียกว่าสง่าผ่าเผย ไม่เดินลากส้น ไม่เดินลงส้นแรงๆเนี่ยแล้วก็ไม่เดินในท่าที่โทษทีมันกวนประสาทคนอื่น นะ ทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเดินให้ดูดียังไงก็คงต้องต้องฝึกต้องเรียนรู้ต้องดูคนที่เขาเดินเรียบร้อย นี่กายสง่า ต่อมา กายของคนเรา ก็ต้องมีความสัมมาคารวะ ยิ้มได้ ไหว้ได้ กราบได้ก้มได้ มารยาทเขาทำนองว่าไปลามาไหว้ เป็นเสน่ห์ของกาย ที่คนเราสังเกตด้วยตาเปล่า แล้วก็เห็นด้วยจริงๆด้วย นี่คือกายดี ที่สำคัญก็ต้องกายก็ต้องแข็งแรง เรียกว่ามีสุขภาพกายที่แข็งแรง กายที่แข็งแรงนี่ท่านผู้ชมทั้งหลายจะทำกิจกรรมอะไรได้หลายอย่าง ไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง และก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือคนรอบข้างได้ ก็เพราะมีกายที่แข็งแรง มันดีที่กายสุขภาพกายที่ดีสง่างาม เราก็ทำได้ ด้วยการฝึก ด้วยการเรียนรู้ให้คุ้นชินกับความมีมารยาททางกายที่ดีเรียกว่าให้มีกายอ่อนน้อมนี่เป็นความดีในระดับที่หนึ่ง สอง ทำวาจาให้ดี พูดดีเป็นสีแก่ตัวพูดชั่วพาตัวมัวหมอง พูดให้คนรักชอบชมนิยม พูดให้กำลังใจพูดให้คนรักกัน พูดให้คนผิดหวังสร้างความหวังใหม่ พูดให้คนที่เสียอกเสียใจมีกำลังใจ พูดให้คนที่ท้อแท้ อยากลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิต พูดให้คนโง่เรียนรู้ที่จะฉลาดพัฒนาตัวเอง พูดให้คนที่สิ้นหวัง กลับมามีความหวัง มันคำพูดจึงมีพลังมากท่านผู้ชมทั้งหลาย ภาษาบาลีท่านว่ามีปิยวาจา หรือสุภาษิตวาจา หรือมัทุระวาจา เป็นวาจาที่ดีงามเป็นประโยชน์สร้างสรรค์ มันการที่จะทำให้วาจาเราดีมีค่าเนี่ย แน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย การฝึกฝนเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมาก เพราะการพูดเป็นทั้งศิลป์และศาสตร์ ศิลป์หมายถึงเป็นศิลปะ มีท่าทางมีสายตามีบุคลิกภาพมีภาษามือ นะ มีการ เว้นวรรคตอน มีการ เพิ่มรายละเอียดเข้าไป ทำให้น่าดูน่าฟัง แล้วมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นวาจาดีเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มาก ใครที่พูดอะไรแล้ว คนเขามีความสุขมีความรู้มีสติปัญญาสามารถละชั่วกลัวบาปได้เนี่ย เป็นมหากุศลอย่างยิ่งท่านผู้ชมทั้งหลายนั่นคือเป็นวาจาที่ดีมีมงคล เอาเป็นว่าพูดจาไพเราะ สุภาพ ก็ไม่จำเป็นต้องมีหางเสียงทุกครั้งก็ได้ คำสุภาพของคนเราเนี่ยมันบ่งบอกถึงการศึกษา มันบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอ บ่งบอกถึงการเลี้ยงดู ภูมิหลังที่ได้มา มันบ่งบอกถึงอะไรหลายๆอย่างในคำพูดของคนเราท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวาจาดีนี่ฝึกได้ ฝึกได้ก็หมายความว่าฝึกให้ดีได้ เป็นศาสตร์คือเป็นความรู้ เป็นความรู้ที่มีการเขียนบันทึกเป็นตำรา พูดคู่สนทนาที่ดี มองหน้า ให้เกียรติ ตั้งใจฟัง มีความใจจดใจจ่อต่อคู่สนทนาเคารพให้เกียรติในการแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน พูดต่อที่ชุมชน ซักซ้อมให้ดีเสียงมีกังวาน ท่าทางสง่า พูดเจรจานุ่มนวล ชวนให้คิดได้สติและปัญญาชวนให้ติดตาม เขาจะมีหลักมีวิธีการที่จะสอนจะเรียนรู้ฝึกได้ นี่คือ ทำวาจาให้ดี สาม ทำจิตใจให้ดี ข้อนี้ก็น่าสนใจนะทำจิตใจให้ดีเนี่ย ถ้าทำจิตใจให้ดีแล้วทุกอย่างดีหมดเลยท่านผู้ชม เพราะว่าคนเรานี่ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าพัฒนาใจให้ดีมีคุณภาพเข้มแข็งหนักแน่นอดทน มีสมาธิ มีความมุ่งมั่นหวังตั้งใจที่ดีแล้ว เขาคนนั้นก็จะทำอะไรสำเร็จไม่ว่าจะเรียนหนังสือ ทำงานประกอบอาชีพ เป็นผู้ประกอบการเองเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้างาน เป็นอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จอยู่ดีมีสุขเพราะเป็นคนจิตใจดีงาม เมื่อจิตใจดีงามอยู่ที่ไหนคนเขาก็รัก เคารพเกรงใจให้เกียรติ เชิญไปเป็นเกียรติในงาน โทรถามไทย ส่งไลน์ไปหาทักไปทางเฟซ เห็นไหมครับเป็นเกียรติ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ เพราะคนที่จิตใจดีงามก็จะทำสิ่งที่ดีงามได้ ทำสิ่งที่ละเอียดอ่อนมีคุณค่ามีคุณประโยชน์ได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความเป็นคนที่มีจิตใจดีเนี่ย ก็ต้องฝึกฝนเหมือนกัน เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ มนุษย์ที่ฝึกดีแล้วย่อมประเสริฐ ในตัวคนเราท่านทั้งหลายที่ฝึกให้ดีได้ก็คือหนึ่งกาย สองวาจา สามจิตใจ แต่ถ้าแบ่งย่อยๆจริงก็มีสองส่วนก็คือกายกับจิตนี่แหละ แต่เพื่อแบ่งให้ดูง่ายก็คือกายวาจาและจิตที่เรารู้จักกันคุ้นชินกันอยู่ ถ้าฝึกจิตใจให้ดีหนักแน่นแล้ว ทุกข์ก็จะรับได้ไม่ตีโพยตีพายไม่เอะอะโทษคนนู้นคนนี้ เสียใจก็ไม่นานจนเกินไปทำใจได้ปรับตัวได้ หรือเวลาสุขก็ไม่ดีใจได้ปลื้มหลงลืม ลืมคนนั้นลืมพ่อลืมแม่ลืมยศศักดิ์ไปเพราะหลงกับความสุข ความสรรเสริญที่มีที่ได้ คนมีสติสมาธิดีก็จะรู้เท่าทัน ไม่ไปหลงกับความสุขที่ได้ ไม่ไปหลงกับคำเยินยอที่ให้ เพราะฉะนั้นความเป็นคนที่มีจิตใจดีเนี่ย เป็นสิ่งที่เราทำได้ และก็ต้องรีบทำท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะการที่เราใจดีอยู่คนเดียวก็มีความสุข อยู่กับผู้อื่นก็ยังมีความสุขเช่นเดียวกัน ข้อที่สี่ ข้อนี้ก็จำเป็นที่ต้องรีบทำ ก็คือความรู้ดี ความรู้ดีมีมากมายหลายแห่ง มีหลายที่ ก็อยู่ที่ว่าเราจะค้นคว้าไหม เราจะแสวงหาไหม เพราะความรู้มันมันเกิดอยู่สามทางใหญ่ๆท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่งท่านเรียกว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาความรอบรู้เฉลียวฉลาดเกิดจากการรู้ดูฟัง สุตตะแปลว่าการฟัง ดูไปทัศนะเช่นไปดูงานไปศึกษางานก็อยู่ในกลุ่มนี้ เขาเรียกเรียนรู้จากการดูฟัง ด้วยทัศนะมุมมองหลากหลาย เพราะฉะนั้น ความรู้อันแรกเนี่ยต้องเติมเสริมแต่งด้วยการแสวงหา เราต้องเดินไปหาความรู้ ในสมัยแต่ก่อนก็ไปที่ห้องสมุดใช่ไหม หรือไปตู้หนังสือ เดี๋ยวนี้คำว่าห้องสมุดกับตู้หนังสือก็ยังมีให้ไปสืบค้นอยู่ แต่มันมีห้องสมุดและหนังสือที่เราไม่ต้องเดินไป ห้องสมุดอย่างว่า เราสามารถนั่งอยู่ที่บ้านเราที่ทำงาน แล้วก็เปิด ไอ ที เปิด ระบบอินเทอร์เน็ต ผ่านเว็บไซต์บ้างผ่าน เฟซบุ๊ก Twitter บ้าง นะฮะหลากหลาย สืบค้นหาความรู้ ที่เราอยากรู้ เราอยากเข้าใจหรือเรายังเข้าใจไม่ชัดเจน ก็สืบค้นได้บางทีก็เป็นคลิปวิดีโอ สั้นๆห้านาทีสิบนาทีเป็นชั่วโมงก็มี หรือบางทีก็ทำเป็นสารคดี นะหรือเขียนเป็นบทความ หรือเป็นหนังสือเสียง ที่พูดไว้ในเรื่องเหล่านั้น ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ทั้งในวิชาการวิชาชีพ และก็การดำเนินชีวิตตลอดถึงเรื่องหลากหลาย เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพการเดินทางการท่องเที่ยว การเกษตรการศึกษาการพัฒนาเทคโนโลยี เกี่ยวข้องหมดเลยท่านผู้ชมทั้งหลาย อยู่ในสื่อที่ทันสมัย ในสื่อออนไลน์ทั้งหลายนี่แหละ นั้นความรู้ดีก็ต้องแสวงหา บางทีก็ต้องจดบ้าง จดยังไม่พอนะมันก็ต้องท่องจำให้มันขึ้นใจแล้วเอาความรู้นั้นมาใช้ เมื่อเจอปัญหาก็เอาความรู้ที่เราเรียนรู้มากับงานนี้มาแก้ไข งานนี้มันอยู่ในช่วงพัฒนาเราก็ความรู้ที่เราศึกษาเรียนรู้มามาต่อยอด มาทำให้งานนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือมันเกิดความผิดพลาดพอเรามีความรู้เราก็สามารถที่จะสืบค้นเอาความรู้มาแก้ไขปัญหา หรือแก้ไขบกพร่องได้ เพราะฉะนั้นความรู้ดีนี่สำคัญ พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนหนังสือนี่ เป็นการให้ของวิเศษนะท่านผู้ชมทั้งหลาย ลูกหลานบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ พ่อแม่ให้สิ่งที่มีค่าที่สุด คือให้ความรู้ จริงอยู่พ่อแม่ไม่ได้สอนโดยตรงนะ แต่พ่อแม่ก็อยากสอนลูกทุกคนพ่อแม่ทุกคนแน่นอนเชื่อว่าสอนลูกเป็นคนดี แต่มันก็อยู่ที่ว่าลูกจะรักดีไหม ลูกอาจจะรักดีแต่ก็พูดต่อไปอีกว่าลูกจะชอบดีไหมอันนี้ไม่แน่ใจละว่าจะชอบหรือเปล่า ข้อที่สามแล้วลูกจะทำตามสิ่งที่พ่อแม่บอกว่าดีไหม อันนี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางคนก็บ่ายเบี่ยง พ่อแม่สอนก็หาว่าจู้จี้ขี้บ่นไป นะ ครูสอนมากๆก็หาว่าครูเทศ พอพระเทศก็ไปบ่นว่าพระด่า เออมันก็แปลกเหมือนกันนะอันนี้เป็นกลุ่มคนเล็กๆหรอก เราเล่าให้ฟังส่วนใหญ่ท่านผู้ชมก็เห็นดีเห็นงามถูกต้อง ตั้งใจดีเป็นบุญเป็นกุศลครับ เพราะฉะนั้นความรู้ดีเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลาย เราก็ต้องต่อเติมเสริมแต่ง อันแรกคือสุตตะอันที่สองคือ จินตะมยปัญญาปัญญาเกิดการจางคิดตรึกตรอง จากสิ่งที่เราไปประสบพบเจอ นำมาวิเคราะห์คือแยกแยะ แล้วก็นำมาสังเคราะห์เข้าด้วยกัน ก็จะเกิดความรู้ใหม่หรือเกิดการต่อยอดทางความรู้ นะต่อยอดทางความรู้ เช่น บางคนไปดูงาน นะ เห็น ไปร้านขายเช่น ไปร้านขาย หมอนที่อยู่ในชุมชนเป็นสินค้าโอท็อป ปรากฏว่าก็ไปเห็นหมอน ในการลักษณะนำรูปแบบ มาปรับใช้ เรามักจะเห็นหมอนสี่เหลี่ยม และก็หมอนสามเหลี่ยมโดยพื้นฐานโดยประมาณนี้ ต่อมาก็เกิด ความคิดสร้างสรรค์เกิดจินตนาการ เขาเรียกว่า สุตตะและก็จินตะคือการ จินตนาการ ก็มาทำเป็นหมอนรูปดาว รูปการ์ตูน นะ มาทำเป็นรูปหกเหลี่ยม มาทำเป็นรูปกลมๆมาทำคล้ายๆลักษณะกับท่อนไม้ หลากหลายท่านผู้ชมทั้งหลายบางทีก็ทำเป็นรูปตุ๊กตาประดับ ทำเป็นรูปสัตว์ เป็นรูปทางเลขาคณิตศาสตร์โอ้ได้เยอะแยะเลย เห็นไหม นั่นคือความคิดที่เกิดจากการ เขาเรียกว่าจินตนาการ จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดนะท่านผู้ชมทั้งหลาย มันสามารถจินตนาการได้หลากหลายเขาเรียกว่าบูรณาการ หรือเขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ ปรับใช้หรือเรียกว่าทุกวันเรียกว่าต่อยอด ปัญญาข้อที่สามที่สามารถทำได้ดีคือภาวนามยปัญญา อันนี้เป็นปัญญาขั้นสูง ปัญญาเกิดจากการเจริญสติภาวนา ที่จะรู้รู้เรื่องการละชั่วกลัวบาป ทำจิตใจให้ผ่องใส รู้เรื่องบุญ ก็ขนขวายที่จะกระทำบำเพ็ญแต่ก็ไม่ได้หลงบุญกุศลอะไร รู้เรื่องบาปก็ไม่ได้เสียใจน้อยใจอะไรเพียรระวังบาปนั้นไม่ให้เกิดขึ้น และสำคัญก็รู้เพื่อที่จะ ทำจิตใจให้ผ่องใส โลภให้น้อยโกรธให้น้อยเกลียดให้น้อยอิจฉาให้น้อย ถ้าหลุดพ้นวันไหนก็ เป็นเซียนแล้วครับ บรรลุธรรมแล้วแต่เรายังท่านทั้งหลายก็ ให้รู้เท่ารู้ทันไม่โกรธกันนานไม่เกลียดกันนานให้อภัยกันได้ ยกโทษให้กันได้ก็เป็นความดีขั้นสูงแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย มันรู้เขารู้เรา รู้บุญเราก็ต้องทำบุญ รู้เรื่องอะไรที่มันเป็นบาปผ่านมาเราเคยทำอะไรไปเกี่ยวข้อง เราก็มาลดมาละมาเลิกที่ตัวเราแล้วก็ชวนคนที่เรารัก เลิกสิ่งไม่ดีแล้วสิ่งดีมีความสุขก็จะเกิดขึ้น ข้อที่ห้า ความดีที่ต้องทำก็คือความสามารถดี ข้อนี้ก็จำเป็นมากท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคนมีความรู้เยอะแยะ แต่ขาดความสามารถหรืออาจจะมีอยู่แต่ไม่ชัดเจน ทำงานไม่สำเร็จ ทำงานไม่เรียบร้อยนี่เรียกว่าไม่มีความสามารถ มันต้องมีความสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ปรับกายปรับจิตปรับคำพูดการ ปรับการดำเนินชีวิตให้มันเข้าอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ในสังคมในครอบครัว ถ้าปราศจากความสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้เนี่ย ถามว่าจะมีความเจริญในหมู่คนได้อย่างไร เพราะคนก็มีรักโลภโกรธหลง เป็นธรรมดากันทุกคน อยู่แต่ว่าเราจะปรับตัวได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะการปรับตัวนี่สำคัญ จะให้คนอื่นทำให้ถูกใจเราทุกเรื่องมันคงเป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญเราก็ไม่สามารถจะทำให้ถูกใจทุกคนได้เช่นเดียวกัน เมื่อสัจธรรมเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่ต้องทุกข์เราก็ไม่ต้องไปเครียดมาก สุดท้ายเราก็ทำตัวเราให้ดีไม่เบียดเบียนคนอื่น และก็ที่สำคัญเราก็ไม่เบียดเบียนตัวเองไปด้วยเพราะฉะนั้นความสามารถดีเนี่ยทำงานให้สำเร็จ ประสานงานให้เรียบร้อย และก็ดูแลตัวเองให้ได้ ภารกิจส่วนตัวเราทำให้สำเร็จเรียบร้อย งานถ้าจำเป็นจะต้องร่วมร่วมกับคนสองคน ก็ต้องทำให้สำเร็จรุ่งเรืองไปเลยหรือทำกับงานกับคนกลุ่มมาก เราก็จำเป็นต้องใช้ความรู้ความสามารถที่มี ใช้ศักยภาพที่มีเอามาดำเนินการเอามาใช้ให้มันเกิดความสำเร็จ ความสามารถนี่ฝึกกันได้ นะอยากประสบความสำเร็จก็ ทำงานด้วยตัวเองให้ได้ รับผิดชอบสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นกิจวัตรประจำวันของตัวเองทำให้ได้ ตื่นให้เป็นเวลา มีวินัยในตัวเอง มีวินัยในทางการเงินเริ่มจากสิ่งเล็กๆท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าเราทำงานกิจกรรมเล็กๆได้เราก็สามารถพัฒนาความสำเร็จไปสู่ในระดับกลาง ระดับใหญ่ได้ เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเกิดจากความขยันศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนและก็ลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ ต่อมา ข้อที่หก ความดีที่ต้องรีบทำก็คือ การทำงานสุจริตคือประกอบอาชีพสุจริต อาชีพที่สุจริตเนี่ย สุจริตแปลว่าดีงาม อาชีพที่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ไปล่วงละเมิดศีลละเมิดธรรมนั่นแหละครับเขาเรียกว่าอาชีพสุจริต เพราะอาชีพสุจริตอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ทำงานราชการ ทำไร่ทำสวนเป็นเกษตรกร ทำงานรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้ประกอบการเอง ก็ทำได้หลากหลาย แต่ขอให้สุจริตไม่ไปฉ้อฉลไม่ไปเบียดบังเอาชีพตัวเอง ไปละเมิด สิทธิของคนอื่น เอาไป ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดให้โทษ เอาไปมั่วเกี่ยวกับการพนัน การหลอกลวงการต้มตุ๋นซึ่งนำมาซึ่งผิดกฎหมาย สิ่งเหล่านั้นท่านผู้ชมทั้งหลายมันไม่ใช่งานสุจริต แม้ทรัพย์สินจะได้มาก็เป็นของร้อนกินก็ร้อนปากร้อนท้อง เอาไปประกอบกิจการงานอะไรมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเพราะทรัพย์สินเป็นของที่ผิดศีลธรรมกฎหมาย เพราะฉะนั้นประกอบสัมมาอาชีพสุจริตกันดีกว่า แล้วความสุขความเจริญความก้าวหน้าในตัวเราในครอบครัวในกิจการ ก็จะพรั่งพรูได้พรั่งพร้อมมากกว่า ข้อที่เจ็ด ข้อนี้ก็สำคัญ มีไว้เป็นกำไรชีวิตด้วย ก็คือ คบมิตรที่ดี มิตรดีเป็นสีแก่ตัวเรา มิตรดีจะมีความตอบที่ชัดเจนถูกต้องและจริงใจ มิตรดีจะร่วมสุขร่วมทุกข์ ไม่เอาเปรียบไม่กลั่นแกล้งไม่ทอดทิ้ง ไม่ดูถูกเพื่อน เพราะเพื่อนดีเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากท่านผู้ชมทั้งหลายแต่ก็ไม่ได้ความว่ามันจะยากเกินไป อันดับแรกเราก็ต้องทำตัวเราให้ดี มันจะได้มีแรงให้คนดีเข้ามาหาเราเป็นเพื่อนเรา ถ้าเรายังไม่ดีพอแล้วจะไปหาคนที่ดีหรือใกล้เคียงกับเราที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็พอมีแรงบ้าง เพราะเรามีเชื้อแห่งความดีอยู่ในตัวเรา เราก็สามารถที่จะเดิน หรือไปแสวงหาเพื่อนที่ดีได้ เพราะดีต่อดีเติมดีเสริมดี สนับสนุนให้ดี เพราะเจอความดีเราเจอเจอคนดีเราจึงได้ความคิดที่ดี ได้การแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ ได้เห็นตัวอย่างที่ถูกต้อง ได้เห็นสิ่งที่เริ่มต้นไปสู่ความสำเร็จ ได้เห็นภาพที่งดงามของชีวิตการงานกิจการทั้งหลาย จากคนดี คนดีเขาจะให้โอกาส คนคนดีเขาฉลาดที่จะสอน คนดีเขามีอะไรดีๆเยอะแยะ ไม่มีสิ้นสุดท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากการคบเพื่อนไม่ดี ไปคบคนที่ดีมีน้ำใจ มีความรู้ความประพฤติดีนิสัยดี หลายคนอาจจะแย้งในใจพระอาจารย์จะไปหาที่ไหน ก็บอกแล้วว่าเบื้องต้นเราก็ทำตัวเราให้ดี เมื่อเราดีมันเป็นแรงพลังบวกเชิงสร้างสรรค์ ตัวเราไปคบแสวงหาปกตินี่ท่านผู้ชมทั้งหลายคนดีๆก็จะแสวงหาคนดีเช่นเดียวกัน <laughs> ตรงกันข้ามคนไม่ดีก็ไปแสวงหาคนไม่ดีเช่นพวกชอบเล่นไพ่ก็จะไปหาพวกเล่นไพ่ พวกเล่นการพนันก็จะไปหาพวกที่ไปเล่นการพนันเห็นไหม เป็นพวกเดียวกันก็อยู่ด้วยกันพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่อง ก็นำไปสู่ทุกโทษพิษภัยอันตราย เพราะเข้าใจผิดว่าการพนันหรือสิ่งเสพติดมันเป็นของดีเพราะโกหกกันหลอกลวงกัน คนที่หูเบาเชื่อง่ายก็ไปหลงเชื่อก็ไปเสียบสูบดื่มกินมั่วสุมจนหมดตัวบางทีก็กลัวจะรู้ตัวก็ไม่หมดตัวก็ไม่รู้ตัวก็เยอะ บางคนหมดตัวแล้วก็ยังไม่รู้ตัวอยู่ก็มีบางคนเพื่อเสียเล็กๆน้อยๆเสียหายมีคนเบรกมีคนสอนคนเตือนบ้างก็ก็กลับตัวได้ ก็มีความสุขไม่ใช่เป็นหลงดื้อดึงดื้อด้านอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การคบมิตรดีชีวิตมีกำไร มีความสุข และจะได้ คำกำลังใจตัวอย่างที่ดี จากคนดีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นความดี มันเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย มันต้องสร้าง สร้างด้วยกาย สร้างด้วยวาจาและก็สร้างด้วยจิตใจของเรา มาเรียนรู้สิ่งที่ดี ในรายการธรรมะสาระดีจากเฟซบุ๊กวัดเจดีย์ ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์ สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันต์อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร